สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับผมวันนี้เรากลับเข้ามาสู่การ unbox สินค้ากันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมอันนี้ผมเลนะครับเป็นพิธีกรที่ที่ควบคุมรายการนี้วันนี้ผมมากับนี่ครับผมแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับผมช่างอ้นครับผมนะฮะก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับตัวสินค้านะครับนะวันนี้ก็จะมาช่วยให้ข้อมูลด้วย
นี่ ครับผม ได้เลยครับผมตัวนี้ก็คือตัวปั๊มลมนั่นเองแต่ว่าปกติเนี่ยตัวนี้มันใช้อะไรยังไงบ้างก่อน
นะครับ ต้องถามอย่างนี้ก่อนคุณเล คุณเลใช้ปั๊มลมเคยใช้ปั๊มลมเนาะคุณเล
ครับผม เคยเคยเคย
นะครับคุณเลเจอปัญหาอะไรเกี่ยวกับใช้ปั๊มลมบ้างครับ
อืมเบื้องต้นเลยเนี่ยก็คือเรื่องของสายไฟเพราะว่าถ้าเราไปในที่ที่ไม่มีสายไฟไม่มีไฟฟ้าเนี่ยมันใช้งานไม่ได้ใช้งานนอกสถานที่ไม่ได้แถมมันยังค่อนข้างใหญ่ด้วยเราโหเรียกได้ว่าไซส์บิ๊กเบิ้มมหาศาลมากปั๊มลม
อ่า อ่า อ๋อ หมายความว่าคุณเลเนี่ยเจอปัญหาเหมือนทุกๆคนที่เจอเนาะคือปัญหาจากแหล่งกำเนิดไฟที่บางทีเราไม่สามารถมีแหล่งกำเนิดไฟหรือบางทีไฟฟ้าดับในบ้านเรือน
อือฮึ ถูกครับผม อ่าใช่ อืม
บางทีเราต้องการพกพาออกไปข้างนอก
ใช่ครับ
เพื่อจะใช้งานไม่สะดวกการใช้งานวันนี้เดี๋ยวคุณเลเราจะมาตอบโจทย์ปัญหาพวกนี้กันตัดปัญหาพวกนี้โดยปั๊มลมตัวนี้ของเราเนี่ยแหละนะครับนะ
ใช่ครับผมตัวนี้ก็คือปั๊มลม ทรี in วัน นะครับผมรุ่น พี ที ที เอ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า บี แอล นะครับผมรหัสสินค้า ห้าศูนย์สองเจ็ดหก นั่นเองมาถ้าเพื่อเป็นการเสียเวลาเราแกะดูข้างในก่อนดีกว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อ่ะ ดูกันเลยดีกว่า นะ
นะครับมาเบื้องต้นอ่ะโอ้โหนี่เลยสายดำแดงยาวๆไม่เคยเห็นในปั๊มลมทั่วไปเลยอ่ะ
ต้องบอกว่า
อันนี้คืออะไรครับช่างอ้น
ต้องบอกว่านะครับตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับที่เป็นอุปกรณ์เสริมพิเศษที่บอกว่าจะมาแก้ไขปัญหาเรื่องแหล่งกำเนิดไฟนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวนี้คืออะไรนะครับมีชุดนี้แถมให้หนึ่งชุดแล้วนะ
อ๋อ อ่ะแล้ว อ่ะมีแถมให้หนึ่งชุดแล้วนะอยู่ในกล่องต่อมาสองอันนี้ครับสองอันนี้คืออะไรเอ่ย
อ่า ครับ สองอันนี้คือกรองอากาศครับผมนะฮะซึ่งข้างในก็จะเป็นกรองอากาศแบบผ้านะครับนะไว้สำหรับดูดอากาศแล้วก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้ด้วย
อ๋อโอเคอ่ะต่อมาอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมขออนุญาตเดี๋ยวถือเองเลยมาไม่เป็นไรตัวนี้ก็คือตัวใบรับประกันนั่นเองนะครับผมของตัวสินค้าปั๊มลมชนิดนี้นะครับอ่ะต่อมา
อ่ะ นะฮะ ซึ่งใบรับประกันของเรานะครับตัวปั๊มลมเนี่ยรับประกันตัวเครื่องเนี่ยครับตัวมอเตอร์เนี่ยนะครับสิบสองเดือนเลยทันทีแล้วก็ถ้าคุณลงทะเบียนทางออนไลน์นะครับ
อือหือ อือหือ
จะได้เพิ่มอีกหกสิบวันเลยนะ
อ๋อเท่ากับได้เพิ่มอีกสองเดือนจากสิบสองเดือนเป็นจากสิบสองเป็นสิบสี่เดือน
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้โหคุ้มค่าสุดๆนะครับผมต่อมาครับตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้ของปั๊มลมตัวนี้นะครับผมเนาะอ่ะต่อมา
นะครับนะ นะ มีทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะครับคู่มือ
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเอาโฟมวางด้านข้างมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วนะ
ไม่มีนะครับ
ฮึบอ่ะต่อมาพระเอกของเรากันดีกว่าฮึบ
ว้าบอ่า
อืม ฮึบ อืมมาขออนุญาตตั้งตรงกลางเลยว้าบนี่หูสวยนะเท่เลยครับสีดำสีดำส้มนี้อ่ะในกล่องไม่มีแล้วนะขออนุญาตวางด้านข้างนะครับ
สวยครับ สวย อ่า ไอ้สวยเท่ไม่เท่าไหร่คุณเลยยกมือเดียวขึ้นมาได้เลยครับ
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวอันนี้คือปั๊มลมจริงๆใช่ไหมทำนั้นน้ำหนักมันเบาเบาอือฮึ
นะหมายความ เบาไม่เท่าไหร่คุณเลดูเห็นไหมตัวเล็กกระทัดรัดเหมาะสำหรับเคลื่อนที่พกพาได้ด้วย
ใช่ครับผมเอ๊ะเมื่อกี้ไม่ไม่เห็นอะไรใช่ไหมมันมันค่อนข้างที่จะเขาเรียกนะพกพาได้ง่ายนะครับผมสำหรับตัวนี้เท่านั้นเองแล้วก็ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตไล่สเปคกันก่อนดีกว่า
อ่า นะครับผม
ว่าตัวนี้สเปคของเขาเป็นยังไงบ้าง สาม สี่ ยี่ ไม่ใช่
ไอ้ไม่ใช่อันนั้นมันมันมันไม่ใช่สเปคเครื่องแล้วครับ
<laughs> อ๋อไม่ใช่สเปคเครื่องใช่ไหมฮะ
มันเป็นสเปคอย่างอื่นนะครับอ่ะมาดูคุณสมบัติของเครื่องนะครับนะสเปคของเครื่องนะครับนะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับมอเตอร์นะครับกำลังไฟของมอเตอร์เนี่ยห้าร้อยวัตต์เลยทีเดียวแล้วก็เป็นมอเตอร์แบบ
อ๋อโอเคอ่ะ ไล่เลยครับ
บี แอล หรือ Brushless Motor ที่ไม่ใช้แปรงถ่านคุณเล
อื มอ่าโอ้ย ถ้าไม่ใช่แปรงถ่านนี่สะดวกสบายน้ำหนักเบาเลยล่ะ
ใช่ครับผมนะครับมากับตัวถังที่เป็นถังอลูมิเนียมสีเงินนี่นะครับขนาดตัวถังเนี่ยห้าลิตรมอเตอร์เนี่ยสามารถทำแรงดันลมได้สองระดับก็คือ
อือฮึ ครับผม อืม ครับผม
ทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการที่ใช้ลมน้อยไม่ต้องการให้มอเตอร์ทำงานหนักไม่ต้องการให้กินไฟนะครับซึ่งทำงาน
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับให้รอบของมอเตอร์เนี่ยที่ หนึ่งพันสามร้อย รอบต่อนาที
อืม อือฮึ
แต่ถ้าคุณเลบอกว่าต้องการใช้งานต่อเนื่องใช้งานยาวๆใช้งานหนักนะครับก็ปรับให้ทำงาน
อือฮึ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจะให้ความเร็วรอบของมอเตอร์เนี่ยที่
ครับผม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบต่อนาทีเลยทีเดียว
อืมรวมถึงเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมัน มันคือ Silent Mode ด้วย มันทำให้การทำงานของมอเตอร์เบาลงด้วย
ใช่ เบาลงใช่ครับผมนะฮะนะครับแล้วก็สามารถทำแรงดันลมออกนะครับนะสูงสุดนะครับได้
อ่าฮะ ครับผม
หกสิบห้า ลิตรต่อนาทีแล้วก็มอเตอร์ตัวแค่นี้ถังตัวแค่นี้ให้แรงดันในการใช้งานได้ถึง
ครับผม
เก้า บาร์เลยนะ
โอ้ เก้าบาร์นี่คือเขาเรียกนะพ่นสียิงตะปู ถูกไหมใช้ได้เลยบล็อกลมอ่าใช้ได้
อ่าใช้กับบล็อกลมเติมลมได้ด้วย นะนะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้แหละคือน้ำหนักเบานะครับใช้มือเดียวยกนะครับเพราะเขาหนักแค่
อือฮึ
สิบจุดห้า กิโลเท่านั้นเอง
อืมไม่ได้หนักมาก ไม่ได้หนักมากครับผม
นะครับนะ
อืมตัวเล็กๆพลังเหลือเฟือนะเนี่ย
นะครับนะ แล้วเห็นไหมครับข้างหน้านี่ ด้านหน้านี่
<coughs> อือฮึ
นะครับเป็นหน้าจอการทำงานแบบดิจิตอลนะครับเขาเรียกว่าหน้าจอการทำงานแบบ
ครับผม
เอ ไอ
แบบ เอ ไออ่า
นะมันดียังไงแบบ
อ่าอ่าอ่า
เอ ไอ นะครับมาดูกันนะครับนะเขาสามารถนะครับตั้งแรงดันลม
ครับผม
นะครับที่จะปั๊มเข้าในถังได้ด้วย
อ๋อ อ่ะ มันไม่ได้ มันไม่ได้ว่าจะต้อง เก้า บาร์ max เท่านั้น
อ่า
เราอยากได้ เราอยากได้แค่ เจ็ด บาร์ หกบาร์
อ่าฮะ
เราก็สามารถตั้งได้เพราะบางทีเพราะบางทีบางครั้งเครื่องยิงตะปูบางตัวมันใช้
ตั้งได้
สี่จุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า
อ่า
ถ้าเอา เก้า บาร์ไปเดี๋ยวมันจะเสีย เราก็ตั้งแรงดันได้อ่า
ใช่ครับผม นะฮะ นะต่อมานะครับนะเขาสามารถเช็คดูชั่วโมงในการทำงานได้
อ๋อ อ่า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 
อย่างสมมุติว่าอยากจะรู้ว่าปั๊มตัวนี้ทำงานไปกี่ชั่วโมงแล้วเราสามารถจะเช็คตรงนั้นได้มันจะมีชั่วโมงบอก
ครับผม
นะครับเพื่อจะสะดวกกับการ service ในการซ่อมบำรุง
ครับผม
นะครับแล้วสุดท้ายก็คือเขาสามารถตั้งการทำงานของมอเตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้นี่เอง
อ๋อก็คือก็คือมีปุ่มที่เป็น Silent Mode อยู่บริเวณตรงนี้เนาะ
ใช่ครับผมนะ
นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวขอ ขออนุญาตเดี๋ยวดูด้านหลังกันก่อนดีกว่า ว่าด้านหลังเป็นอะไรยังไงบ้าง
อ่า
นี่ คือจะบอกว่าด้านหลังของเขานะครับ ผมขออนุญาตเดี๋ยวเราไล่
จ้ะ
ไล่จากล่างขึ้นบนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตัวเด่นอยู่ด้านบน
อ่า
อันนี้ก็คือตัวถังเก็บลมขนาด
ได้
ห้า ลิตรที่เมื่อกี้ช่างอ้นพูดไปแล้วนะครับ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย
ตัวนี้เป็นบอลบอลวาล์วทางออกครับผมนะครับลมลมออกปกติเนี่ยปั๊มลมเนี่ย
อ๋อ
<coughs> ทั่วไป ก็จะมีทางออกแค่ทางเดียวเนาะ
อ่าครับผม
แต่ของเราบอกว่าเฮ้ยของเราเนี่ยประสิทธิภาพสูงทางแรงดันลมได้สูง
ครับผม
เราเลยให้ช่องทางลมออกมาสองด้านเลยในการใช้งาน
อ๋อ อ่า
ด้านแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นด้านที่เป็น
ๆ ๆ
copper นะครับเสียบในการใช้งานเพื่อสะดวกกับการใช้งาน
อ๋อ ตัว ตัว Quick ตัว Quick Release ที่หลาย
อา
ๆ คนเห็นป่กติมันจะอยู่ที่ที่ตัวปลายฝั่งที่เราที่เราใช้กับอุปกรณ์
ใช่ครับผม
แต่ฝั่งนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยเรามาทำติดที่ตัวปั๊มลมเรียบร้อยแล้วทำให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นอ่า
อ่า ใช่ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นบอลวาล์ว
ครับผม
นะครับบอลวาล์วในการเปิดปิดทางลมเพื่อนะครับเพื่อสามารถควบคุมแรงดันลมได้ด้วย
อ๋อ อ่ะก็เหมือนเหมือนก๊อกน้ำล่ะ เราเปิดเปิดเปิดแรงเปิดเบาก็สามารถใช้ตัวที่เป็นตัวก้านตัวนี้ควบคุมในการเปิดปิดได้
อ่า อ่า
อ่า ครับผมต่อมาช่องตรงนี้ดีกว่า
นะครับ
ช่องตรงนี้คืออะไร
เฮ้ยเนี่ยตัวนี้แหละที่บอกสำคัญ
อันนี้คือพระอ่า นี่คือพระเอกเลยล่ะ
นั่นเนี่ยเนี่ยคือพระเอกนะครับเราบอกว่าปั๊มลมเราเนี่ย สามในหนึ่ง
อืม three in one
สาม ในหนึ่งคืออะไรนะครับเราตัดปัญหาเรื่องการหาแหล่งจ่ายระบบไฟด้วยการที่ปั๊มลมเราเนี่ยนะครับมีระบบนะครับมีระบบ
อืม
เอ ซี
ครับผม
ระบบ เอ ซี ก็คือใช้ไฟบ้านปกติ
อ่า ใช้ไฟบ้านครับ
นะสองร้อยยี่สิบโวลต์ทั่วไปนะครับใช้ไฟบ้านปกตินะครับต่อมาถ้าไฟบ้านคุณไม่มีล่ะหาแหล่งกำเนิดไฟไม่ได้หรือไฟฟ้าดับล่ะคุณใช้งานได้ไหม
อือฮึ ไม่ได้แล้วหนึ่งละปกติใช่ครับ
ปั๊มลมทั่วไปใช้ไม่ได้นะ นะครับนะก็เท่าอยู่การใช้งาน
อือฮึ
นะครับแต่ปั๊มลมของปั๊มกิน ใช้งานได้ครับผม
อือฮึ
นะครับหนึ่งคือใช้ไฟปกติ เอ ซี
ครับผม
สองคือใช้ไฟ ดี ซี นะครับจากอุปกรณ์ที่แถมนี้ก่อน
อ่า
นะครับก็คือตัวนี้นะครับจะเป็นซ็อกเก็ตต่อนะครับนะเหมือนเป็นอะแดปเตอร์ต่อไฟ
ครับผม
นะครับสามารถเสียบต่อจากด้านหลังนี้เลยปั๊บปุ๊บ
กรึบ อ่า แล้วอีกฝั่งหนึ่งหนีบที่
อีกฝั่งหนึ่งนะครับนะสองขั้วขั้ว แดงบวกดำลบหนีบกับขั้วแบตเตอรี่รถยนต์ครับผม
ครับผม อ๋ออ๋อ
อ่า
ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าไปทำงานข้างนอกปุ๊บเนี่ย เราไม่มีปลั๊กไฟเราไม่มีอะไร เราก็หิ้วแบตเตอรี่ไปลูกนึง หรือว่าสมมุติรถดับกลางทางมาอะไรมา
อ่า
เราก็หนีบเข้ากับแบตเตอรี่รถยนต์แล้วใช้งานได้เลยด้วย
ใช่ ใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ใช้กับแหล่งกำเนิดไฟแบตเตอรี่ตั้งแต่
อือฮึ
สิบสอง โวลต์ถึง สามสิบ โวลต์ได้ด้วย
อ๋ออ่าอ่า
นะครับนะ
อ่าเข้าใจ เข้าใจ แล้วอีก
อ่า
แล้วอีกหนึ่งเห็นบอกว่า three in one เมื่อกี้มีหนึ่งแล้วคือไฟบ้าน
ไฟบ้าน
สองคือแบตเตอรี่รถยนต์ แล้วสามครับ
อ่า สามนะครับนะต้องบอกว่าพัมกินเนี่ยนะครับทำอุปกรณ์แบตเตอรี่นะครับรุ่น
อืม
พี ยี่สิบ นะครับเป็นแบตเตอรี่ พี ยี่สิบ นะเป็นแบตเตอรี่
ครับผม
power share
ครับผม
คำว่า power share แน่นอน มันใช้กับเครื่องมือได้หลากหลายซึ่งเราการันตีว่าเราใช้กับเครื่องมือได้มากกว่าสามร้อยชนิดเลย
อ่า อ่า ใช่ ที่เราการันตีไว้
ซึ่งปั๊มลม
เป็นหนึ่งในนั้น
เป็นหนึ่งในนั้นครับผมนะครับเอาแบตเตอรี่
อ่าเราแค่เสียบกึ๊บ
พี ยี่สิบใส่ปั๊บ
แล้วช่างอ้นครับ ผมเห็นจุดแดงๆสองจุดตรงนี้คืออะไร
อ่ะฮะ อ๋ออย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าเครื่องเนี่ยคุณเอาออกมาแล้วสามารถใช้งานได้เลยนะ
อ่าครับผม
มันก็ต้องก่ออุปกรณ์นะครับที่มานะครับซึ่งเราอธิบายไปแล้วอุปกรณ์ที่มาตอนแรกตอนที่ออกจากกล่องมาเราจะมีกรองสองตัวเนาะสองอันเนาะ
ครับผม อ่า ครับผม
นะครับซึ่งตัวกรองเนี่ยข้างในก็จะเป็นไส้กระดาษอย่างนี้นะครับสามารถถอดมาทำความสะอาดได้นะครับกรองตัวนี้แหละจะมาใส่ตัวช่องแดงๆนี้เอง
อือฮึ อ่ะมาผมช่วยแกะอีกข้างหนึ่ง
อ่านะครับนะ ใส่ช่องแดงๆนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นช่องที่เป็นลมเข้าเนาะนะครับเอากรองใส่นะครับคุณเล
อือฮึ อืม โอเคถ้าก็เท่ากับว่าเวลาถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเอาไปใช้นอกสถานที่เนาะนึกถึงไปเวลาเข้าไปแบบตามไร่ตามนาตามสวนนะครับผมแล้วแบบมันมีฝุ่นในอากาศมีแบบใบมงใบไม้ลอยอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่าตัวฝุ่นเนี้ยมันจะเข้าไปในตัวเครื่องเท่านั้นเองเพราะว่าเรามีกรองใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับผม
อ่า มีฝุ่นมีละออง นะฮะ อ่า แน่นอนครับผมพอมีกองปุ๊บพอมีกองปุ๊บก็มาใช้งานเครื่องได้เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวเราหมุนหน้าเครื่องมานะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องทดลองกันดีกว่าครับ
นะ
โอเคอ่ะขออนุญาตหันไปด้านหน้าเลยนะเดี๋ยวเราไปคุยด้านหน้าต่ออ่ะ
อ่ะ อ่า นะครับนะ
เปิดโซโล่โชว์กันเลยดีกว่า
นะครับนะ
อือฮึ
สวิตช์ด้านบนนะครับนะฮะจะเป็นสวิตช์แบบสามระดับ
ครับผม
สามระดับคืออะไรนะครับระดับแรกคือไฟ เอ ซี ปกติใช้กับไฟบ้านเนาะ
อืม
ระดับที่สองไฟ ดี ซี
ครับผม
นะครับเราจะมีสัญลักษณ์บอกชัดเจนระดับที่สามก็คืออยู่ตรงกลางคือปิดไม่มีหมวดไหนเลย
อ่าปิดไปเลยละ
นะครับนะในกรณีนี้เราใช้ไฟ ดี ซี เนาะ
ครับผม
นะครับใช้แบตเตอรี่แล้วก็เปิดไปที่แบตเตอรี่
ฟึบเรียบร้อยใช้งานได้เลยนี่นะครับคุณผู้ชมปลั๊กอยู่นี่นะฮะปลั๊กอยู่นี่นะครับอันนี้ใช้แบตเตอรี่เสียบด้านหลังแล้วก็
สังเกตไหมครับ อ่า
สามารถใช้งานได้เลย
ใช้งานได้เลยสะดวกสบายพกพาง่ายคุณจะติดรถไว้ไปติดใช้งานหิ้วไปคอนโดใช้งานได้หมดเลย
วืบ โอ
เสียง้เบาไหมครับ
อือหือ
นะครับ นะครับ
อันนี้อันนี้คือเขาเรียกว่านะระบบระบบอ่าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
นี่ เราประกอบกันสดๆตรงนี้นะให้เห็นเลยนะครับอย่างนี้เราใส่กรองนะครับนะ
อือหือ
นะครับเห็นไหมพอใส่กรองดูดเข้าไปนะครับกรองก็จะช่วยกรองลมไม่ให้มีฝุ่นละอองเข้าไปในเครื่องแล้วก็ทำให้เสียงเงียบด้วย
อืม ได้ครับ
นะครับนะอันนี้คือเราทำงานอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ นะครับแป๊บเดียวเต็มแล้ว
อ่าเรียบร้อย
แป๊บเดียวเต็มแล้วเห็นไหมคุณเล
ครับผม
เอาไปใช้งานได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะใช้กับงานสี <coughs> กาพ่นสี
อือ <coughs> หือ
คุณก็ใช้ได้เห็นไหม
อืมก็คือเอาสาย
อ่าใช้งานลม เครื่องยิงตะปูลมแบบอย่างเงี้ยตัวใหญ่ๆ
โอ้โห
ก็ใช้ได้นะครับนะนะอ่ะนี่ฝากคุณเลถือไว้
อือหือ อ่ะมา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 
นะครับหรือคุณบอกว่าเฮ้ย ผมไปท่องเที่ยวตามป่าตามเขาออฟโรด
อืม
นะครับผมพกพาไปเพื่อใช้กับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนล้อได้นะครับแน่นอนเขาก็ใช้กับบล็อกลมที่ใช้สำหรับเปลี่ยนล้อได้ด้วย
อืม อืม
สะดวกสบายคุณเลไม่ต้องมาใช้ต่อด้ามขันขึ้นไปยมยมยม
โอ้ <chuckles> ผมเคยผมเคยยางแตก
อ่า
แล้วผมจะต้องใช้เขาเรียกอะไรนะยางอะไหล่ที่อยู่หลังรถที่มันเป็นยางเล็กๆแล้วผมมีไอ้ตัวตัวที่เรียกนะที่ใช้เป็นเครื่องหมายบวกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะประแจประแจ
อ่าฮะ ครับ อ่า ประแจเป็นกระบาดอ่ากระบาดขันล้ออ่า
อ่า อ่าประแจกากบาทนั่นนะครับเสียบไว้นะครับแล้วกระโดดขย่มแทบตายครับเอาตัวนี้พกไปง่ายกว่าครับผมแล้วผมว่ารู้สึกราคาก็ไม่ได้สูงมากด้วยใช่ไหมราคาเบาๆเบาๆนะครับผม
ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับราคาเบาๆ นะถามว่าทำไมเครื่องมือพวกนี้ปั๊มลมตัวแค่นี้สามารถใช้งานได้
อือฮึ
อย่างที่เราบอกสเปคไปตอนแรกคือมันสามารถทำแรงดันลมสูงสุดได้ถึงเก้าบาร์
ครับผม
ซึ่งอุปกรณ์พวกนี้ใช้แรงดันลมสูงสุดไม่เกินแปดบาร์อยู่แล้ว
อืมเราก็เราก็ให้เกินไว้หนึ่งละเผื่อเขาเรียกว่าเผื่อบว่กลบเอาไว้
ใช นะครับมันก็เลยใช้งานง่าย
อือฮึ
นะครับนะคุณเล
ครับผม
นะครับนะ
โอเคก็นี่ก็คือสเปคของตัวปั๊มลมนะครับผมที่เป็นปั๊มลมไร้สาย
อืม
ทรี in วัน นะครับผมที่เป็นหนึ่งในซีรีส์ Infinity พี ยี่สิบ ของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับผมอย่างที่เราคุยกันไว้ว่าตัวแบตเตอรี่นี้สามารถใช้งานกับเครื่องมือหลากหลายเรียกได้ว่ามากกว่าสามร้อยรายการนะครับผมนี่เป็นหนึ่งในนั้นและเดี๋ยวเราจะมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เห็นแล้วนะครับผมอยากลองจับอยากลองสัมผัสหรืออยาก
อ่า
รู้สเปคเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถลองเข้าไปดูหรือหาซื้อสินค้าได้ที่ร้านค้าห้างสรรพสินค้าที่เป็นวัสดุเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างใกล้บ้านท่านนะครับผมรวมถึงเข้าไปที่เว็บไซต์หรือ
อ่า
Facebook หรือคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวพอแอดมินเราเห็นปุ๊บเนี่ยแอดมินเราจะรีบตอบกลับไปให้นะครับผมเนาะโอเคถ้างั้นเรียบร้อยครับผมสำหรับตัวปั๊มลมตัวนี้นะครับผมย้ำกันอีกทีตัวนี้คือปั๊มลม
นะ นะ โอเค
ทรี in วัน รุ่น พี ที ที เอ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า บี แอล รหัสสินค้า ห้าศูนย์สองเจ็ดหก นะครับผมเรียบร้อยครับสำหรับวันนี้กับการ unbox นะครับผมแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาดูกันว่าเราจะมีสินค้าอะไรนะครับผมมา unbox ให้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้พัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง